หรือเพราะว่าเขาจึงเปลี่ยนไป หมดเยื่อใยหมดใจให้บอกมา เพราะอะไร เพราะอะไร ทำไมเธอไม่เคย ทำไมเธอไม่เคย หันมามอง เลี้ยวแล กันบ้างเพราะอะไร ทำไมเธอถึงทำ เย็นชา กับฉัน อย่างกับคนไม่เคยรักกัน ว้าว เพราะอะไร หมดใจขอให้บอกมา เพราะอะไร หมดที่ใจก็ขอให้บอกมา
บ่ใส่